เสียงด้วยนะครับ เวทีกลางด้วยครับจะเข้าสู่พิธีการ
ขอเราเฮ็ดละน้ำเจ้าจักโอ ขอเราเฮ็ดละน้ำเจ้าจักโอ ขอเราโทละน้ำเจ้าจักหวย ขอเราโทละน้ำเจ้าจักหวย หวาน
ขอให้ท่านที่ยืนอยู่ตามคันนากรุณานั่งด้วยนะครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ ขอให้ท่านนั่งด้วยครับขอเสียงปรบมือให้ผู้นั่งตามคันนาได้นั่งลงด้วยครับแบ่งกันประตูครับ ให้มีวิดีโอ มีกล้องถ่ายรูปขอความกรุณาเก็บข้อมูล อันสามคนในประเทศสีนั่งแต่นั่งฟอดก็ได้ด้วยนะหมอเช็ดอ่ะ เรียนเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองบานมากองอำนวยการด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านครับเชิญไปที่กองอำนวยการ เวทีกลางการแสดงกรุณขอความร่วมมือยุติด้วยนะครับ
มนต์เสี
อบตครับเชิญครับ
ยงสอ
ออกแล้ว
นอีสีเสียงเศร้า
กราบนิมนต์พระครูสังวรชัยคุณ
กล่อมคนเหงาฟังแล้วได้
นะครับมาที่กองอำนวยการ
ใจคิดถึง
เอายุติไหมนะครับยุติไหมก่อนครับ ไม่ต้องเสียงขอให้ยุติจะใช้กองอำนวยการอย่างเดียว
ก็มาเศร้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี สอง
หันมาทางพี่เนเด้อ ขอความร่วมมือท่านได้ปรบมือเป็นกำลังใจให้เกียรติกับกลุ่ม แม่บ้านสตรีเราด้วยครับ
อีละอีอ่อนอ่อน เสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงซอบาดใจ
ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
อยาก
ท่านนายกรองนายกประธานสภาเรียนเชิญด้วยนะครับผู้นำ
อยากเห็นหนุ่ม
อยากเก็บภาพสวยๆไว้ครับผมขอกราบเรียนเชิญช่วงนี้ครับ
ปากลม เดี๋ยวใจเสียงไอ้ที่ซอปากลมมาเป็นโลกน้ำเศร้าสาวละด้านก็คือกันนก สาวละด้านก็คือกันนกมีสาวคุณสังภาษาไอ้บ่ดังที่มันตั้งใจเขียนให้อ่านยานว่าเป็นไอ้ที่ น้ำตา อ่อนอี อ่อน อ่อนอ่อนละอ่อนอีอ่อนอี ภาษาอีหลายหาแทบนี้ ภาษาอีหลายหาแทบนี้ แม่นไอ้ที่วันนี้ อยากอยากเอามาเป็นเจ้าของ อยาก เป็นสีหน้าเป็นสี
และทำเราจะดูแลรักษาไว้ให้ดีที่สุดเพื่อลูกเพื่อหลานของพวกเรา ขอบคุณอบตนัทและทีมงานท่านรองนายก นะครับ ท่านและท่านประธานสภา ท่านธนพลเอี่ยมศรีขอนแก่นนะครับขอบคุณมาก ท่านนายกคำนวณเป้าลีท่านกำนันขันทีไทยสงฆ์ และผู้นำชุมชนของเราท่านวอดรเซอร์เรือนเรือนแสนผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวบานวิทยา รองผู้อำนวยการสกุลคาโน ท่านรองนายกเป้าลี นะครับคนในบ้านทุกคนครับนี่คือเกียรติและศักดิ์ศรีของเราจะดูแลและรักษาไว้ กราบขอบพระคุณท่านพระครู และพี่น้องของเรานะครับ ผมจำได้ว่าจะเป็นว่ามาผมโทรมา
ไปเอาจังน้อยแม่
แสดงว่าเมาเต็มที่
เอาจังน้อย ทินเหลาทินเหลา หนาเพิ่น
ไปเพื่อสุขภาพขอบคุณครับ ขอช้างได้เลยขอช้างแจกเลยเข้ามาเลย โค้ชหน้าคอมพิวเตอร์ยูทูบ พักนิคมของเรานะครับ มีส่วนที่สร้างสรรค์ที่ดีงาม ขอบคุณครับ สวยผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าบังหน้ากล้องนะครับ
ว่าอยากอยากปลุกใจอยากให้คนเราใจ
ได้ค่ะ
ครับครับ
ขอท่านพระครูจุดตะไลก่อนนะครับท่านพระครูจุดตะไลถึงจะมา ครับกราบขอบคุณมากนะครับ เชิญเชิญนะครับ ด้านหน้าครับเชิญครับเชิญครับ เรียนเชิญนะครับผู้นำในชุมชนของพวกเรา นี่คือเกียรติประวัติและศักดิ์ศรีของหนองบัวบานขอพระได้เสียงปรบมือให้ด้วยครับ ผู้ใหญ่บ้านเด้อมาเด้อ ท่านประธานสภาท่านรองประธานสภา ครับผม มาถึงเวลาแล้ว ท่านพระครูจะได้นัดหมายในการจุดของเราครับงานนี้ท่านพระครูเป็นประธานในการจุดต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องของเรา ทุกทุกท่าน ขอให้ท่านห่างจาก ชุดด้วยนะครับกราบนิมนต์พี่น้องทั่วภาคอีสาน ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อง ให้สัญญาณเด้อเที่ยวมองไหน เอาบอกว่า เอา ใช่ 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 กราบขอบพระคุณท่านพระครูและคณะกรรมการทุกภาคส่วนที่เราดำเนินการนะครับพบกับอบตนัดต่อ
นะครับหลังจากนี้นะครับท่านใดชมนะครับ ตะไลนะครับมาแล้วนะครับท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับตะไลล้านกลางร่มนะครับก็รอดูนะครับอึดใจเดียวหลังจากบั้งไฟล้านเสร็จนะครับท่านจะได้ดูตะไลล้านประมาณสิบบั้งนะครับ
ครับ พี่น้องรอมาเหมือนเมื่อแล้วครับบังตะไลไงน่ะ เดี๋ยวแล้วครับโผล่ออกมาแล้วครับสำหรับส่วนของบั้งไฟล้านในพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้กรรมการเช็คสักก่อนพี่น้องมันมีหางติดบ่น้ำจักหน่อยว่าสนิทเลยเนี่ย หามันสิสมบูรณ์บ่ครับ บ่ว่าเป็นบั้งไฟล้านไต่ไก่นี่ครับพี่น้องเห็นซ้ำนี่จักตกอยู่บ้านไหนเด้อพี่น้อง หางทองอีมีนี่ครับ
พี่น้องโฮบอบั้งไฟล้านแต่ละปีพวกเขาปันนี้มันหลงหอดดินพวกนี้เนี่ย
พี่น้องว่าถามว่าบั้งไฟล้านนี่ครับ
ปีนี้ ยอดเลขขอเสียงปรบมือให้ช่างบั้งไฟจาก นะครับหนองบัวกีครับผมอำเภอหนองบัวลำพู ครับถือว่าสุดยอดนะ ครับ เดินทางมาถึงเวลานี้ขอบคุณกรรมการทุกฝ่ายและจะต้องทำงานต่อไปโอกาสนี้คงจะมอบไม้นี้ให้กับฝั่งอบตนัทนะครับเพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ในการแข่งขันต่อไป